อย่ากลัวความล้มเหลว จงใช้มันเป็นแรงผลักดัน เคยลองคิดไหมว่าล้มเหลวจริง ๆ แล้วมันคืออะไร มันเหมือนกับการที่เราเล่นกีฬา ถ้าลงสนามแล้วไม่เคยพลาดเลย ต้องบอกว่าคุณยังไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้เลยสักครั้ง ถ้าล้มลงก็ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้ลุกขึ้นมาใหม่ ลองคิดภาพตอนที่เราฝึกปั่นจักรยานครั้งแรก ทุกคนต่างเคยล้มกันทั้งนั้น แต่พอเราล้มเราก็จะเรียนรู้ว่า อ๋อ ต้องรักษาสมดุล ต้องขยับเบรกเมื่อไหร่ การล้มเหลวมันคือครูที่สอนเราให้ดีกว่าเดิม เหมือนกับเรื่องราวของโทมัส เอดิสันที่เคยพูดว่า ผมไม่ล้มเหลวกว่า หนึ่งพัน ครั้ง แต่ผมเพียงค้นหาวิธีที่ไม่ทำงาน หากเขายอมแพ้เมื่อพบความล้มเหลวครั้งแรก วันนี้เราอาจจะไม่มีหลอดไฟใช้ เรื่องง่ายๆเลย ชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ยอมล้มและยอมเรียนรู้จากมัน เราจะไม่มีทางเติบโตขึ้น โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงความฝันและเป้าหมาย การล้มเหลวมันจะทำให้เรามีมุมมองใหม่ และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ในครั้งต่อไป คุณกำลังเผชิญความล้มเหลวอยู่ในมุมไหนของชีวิตบ้าง ลองแชร์ความคิดหรือประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์นะ